สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสวิตช์โฟเซ่นะครับ เป็นมาสค์ไรเดอร์รุ่นพี่นะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ สวิตช์ทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับ แล้วผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับ ก็ตามเรียงไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูสวิตช์ตัวแรกกันนะครับ V1 นะครับ 2นะครับ V3 นะครับ ไรเดอร์แมนนะครับ ขอแปลงร่างก่อนนะ ก็อันนี้ใช้พลังแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวใช้พลังรวมเลย โอเคครับ ไรเดอร์ X นะครับ Amazon นะครับ สตอม โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยวลองมาใช้พลังกันนะครับ โอเคครับก็ยุคโซวะก็หมดแล้วนะครับ ผมมีแค่7อันนะครับ อันอื่นผมไม่แน่ใจว่าผลิตหรือเปล่านะครับพวก ซูเปอร์วันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเจอเลยนะ โอเคครับงั้นลองมายุคเฮเซกันนะครับ แรกนะครับ ยูกินะครับ ขอข้ามไปนะครับเพราะว่า แต่ละช่องน่ะมันจะเสียบไม่ได้นะครับเราจะเรียงมันไม่ได้นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวใช้พลังนะครับ เท่ดีนะครับเป็นเสียงเหมือนแปลงร่างของเขานะครับ เสียงกลองนะครับลองใช้พลังรวมนะครับ ก็แค่เรียกชื่อนะครับแล้วก็มี เสียงปล่อยพลังนะครับ ไฟนะครับ คาบุโตะนะครับ เดนโอนะครับ โอเคต้องกระโดดไปที่โอ๊ตเลยนะเพราะสี่เหลี่ยมมันไม่มีแล้วนะครับ เสียงเท่เนาะเดนโอ เสียงโอดเท่มากนะครับ โอเคงั้นลองมาใช้พลังรวมกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เบรดนะครับ คิบะนะครับ แล้วก็ ดับเบิลนะครับ โอเค ก็เหลือดีเคทตัวสุดท้ายนะครับ แต่ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมนะ เดี๋ยวเราลองเล่น3ตัวนี้ก่อนนะครับ
グレード4
ยาวนะ เสียงดับเบิลนะครับ
グレードキバダブル。
โอเคครับ เหลือพี่ดีเคทเราตัวสุดท้ายแล้ว สวยนะครับ พี่ดีเคทเรา โอเคครับ ก็หมดทุกตัวแล้วนะที่ผมมีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยถึงราคากลางกันนะครับ ครับผมก็เรามาคุยถึงราคากลางกันนะครับ ราคากลางสวิตช์พวกนี้อยู่ที่ประมาณ 10 บาท 15 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถูกมากๆเลยนะ ซึ่งผมนะชอบเก็บอยู่แล้วแหละ ที่ว่ามันเป็นเสียงที่ว่าออกเป็นเสียงไรเดอร์ โดยที่ว่าใส่ของเข็มขัดของคนอื่นนะครับ โอเคครับ แต่บางตัวก็20 ก็มีนะ ประมาณนี้นะครับ 10 บาท 20 บาทไม่เกินนี้แหละ ซึ่งถูกมากนะครับสวิตช์โฟเซ่เนี่ย ถ้าใครสายโฟเซ่เนี่ยไม่ควรพลาดนะ ผมก็เก็บมา ก็เกือบครบแล้วแหละครับ มันจะมี แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะขายหรือเปล่านะครับ พวกซุปเปอร์วันนะครับมดเอ็กซุปเปอร์วันเนี่ยผมไม่เคยเจอเลยนะ แต่ผมเจอก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเหมือนเพื่อนๆมีก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ลองมาพูดคุยกันนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ผมหาเนี่ยหาไม่ได้เลย โอเค ผมได้มาแค่นี้แหละครับ ที่เป็นไรเดอร์นะ โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตามงบของเรานะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เล่นให้สนุกนะครับ ตามงบของเรา โอเคครับ งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ